ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะพามากินร้านอาหารจีนนะ เป็นร้านอาหารจีนที่ว่าอยู่ในใจของลุงเลย ลุงกินมานานแล้ว เพราะว่าเชฟคนเนี้ยเก๋าไปฝึกเปอร์วิทยายุทธอยู่ฮ่องกงหลายประเทศเลย แล้วก็เป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เขาคือร้านของเชฟป้อม เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันแล้วเราจะไปเจอเชฟป้อมกันว่าทีเด็ดของเขาคืออะไร เพราะว่าเวลาลุงมากินที่นี่ทีไรนะติ่มซำเนี่ยนึกถึงว่ายังกับกินอยู่ที่ฮ่องกงเลยเอาอย่างนี้แล้วกันงั้นจะยังไงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีได้เจอกันนาน
ครับผม <laughs> นานเหลือเกิน
นะ นานมาก
ครับผม
ถามคร่าวๆนิดหนึ่งนึกยังไงถึงมาเปิดร้านตรงนี้
อ๋อพอดีผมทำรายการซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น corporate chef อยู่มันคุมหลายโรงแรมแต่อยู่หลวงพระบางหรืออาจจะอยู่ภูเก็ตไม่
โอเคเพราะรู้ว่าประวัติเชฟไม่ธรรมดาเอาอย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวเรามานั่งคุยที่โต๊ะ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะสั่งอะไรกินอะไรกันยังไงเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันครับ
ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับ
เชฟวันนี้แนะนำอะไร
มาร้านผมก็ต้องกินติ่มซำสิครับ
ขอให้ติ่มซำแบบพรีเมียม
ติ่มซำพรีเมียมเสร็จจะแนะนำให้ลุงทานซุปกระเพาะปลา
เลยที่แบบมาต้องสั่ง
แล้วก็นี่เป่าฮื้อ
เป๋าฮื้อ
ครับผมแล้วนกพิราบ
นกพิราบ
ครับผมโอเคครับ
เอาอย่างนี้ถ้ายังไงผมมาแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมมุดครัวดูเชฟ
ได้
เขย่าตะหลิวหน่อย
ได้ครับได้ครับ
นะ โอเคครับไปครับ ตอนเนี้ยเราก็ตะลุยครัวเชฟป้อมเดี๋ยวดูว่าเชฟป้อมจะทำอะไรให้เรากินอะไรเงี้ย
ครับ อันนี้เป็นกระเพาะปลาเป็นกระเพาะปลาสดครับ
อย่างเงี้ยฝ่าจะได้กินเนี่ยนานใช้เวลา
ตัวนี้ใช้เวลาทำ2 วัน
2 วัน
2 วันครับจากแห้งๆมา
จากแห้งๆ
คือกระเพาะปลาชั้นดีเนี่ยถ้าส่องไปเนี่ยเราจะเห็นไฟแต่ถ้าขุ่นมากก็ไม่ดีมันเป็นกระเพาะปลาที่ตาย
แล้ววันนี้ได้กินของเด็ดของดีซึ่งกระเพาะปลาบอกแล้วมันไม่ธรรมดานะฮะ
กระเพาะปลาเนี่ยตัวเขาเองไม่ค่อยมีรสชาติเราต้องใช้รสชาติของน้ำซุปไก่ลงไป
เสร็จแค่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้นเดี๋ยวจะต้องมีการนำไปตุ๋นอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะเดี๋ยวงั้นเราจะไปนั่งคุยกับเชฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวดู ตอนนี้อาหารเรียกน้ำย่อยมาแล้วติ่มซำอันนี้มันเป็น
เขาเรียกทับทิมฮะจีนกวางตุ้งเรียกแสกเหล่ารูปร่างเขาก็จะเหมือนถ้าเป็นของไทยก็จะเรียกถุงเงินถุงทองเป็นชื่อของเขาอันนี้เป็นเกี๊ยวตับห่าน
เกี๊ยวตับห่านเรียกว่าตัวเนี้ยคิดว่าไม่มีใครทำขาย
เราใช้ฟอกาผสมลงไป
ผสมโฟกาด้วยนะฮะซึ่งลุงกินมาแล้วทุกอย่างนะแล้วก็บอกว่าอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
แล้วสำหรับเชฟเนี่ย ต้องดีดูชีวประวัติของเชฟแล้วอ่ะเรียกว่าเชฟตั้งแต่หนุ่มๆเลยอยู่ฮ่องกง
ครับผม
เรียกว่าฝึกเบอร์วิทยายุทธอยู่นะ
ก็เป็นผู้ช่วยแหละครับไป3 เดือนมั่ง6 เดือนมั่งปีหนึ่งมั่ง
แล้วที่ว่าเฮ้ยเต็มตัวเลยของเชฟมือหนึ่งเนี่ย
ตอนนั้นผมกลับมาจากเมืองนอกผมรู้สึกผมจะกลับมาจากปักกิ่งนะครับมาเริ่มอยู่ที่ภัตตาคารซันฟลาเวอร์ สีลม
อ๋อซานซาเวอร์นะ
ครับผม
รู้จักเลย
ครับผมตอนหลังก็มาเข้า Airport Chinese Seafood ที่ดอนเมืองก่อน
ครับ
แล้วก็มาโรงแรมแกรนด์ไชน่าปรินเซสแล้วก็มาเวสตินมาบัญญันทีแล้วก็
แล้วก็เห็นมีที่ไหนนะมาดริฟ
โซนิวาฟูชิซึ่งมัน chain top ของ chain เขา6 ดาวครับผม
อ๋อเรียกฮะคือเรียกว่า exclusive ระดับโลกทั้งนั้นเลยทำไมจับพลัดจับผลูมากลายเป็นเชฟกระทะเหล็กได้ยังไง
เขาติดต่อนะครับเขาไปมาให้เราไปทำอย่างลักษณะนี้ครับ
อ๋อ โอเคก็คุยกันไปกินกันไปอันนี้ก็เป็นถุงทอง
ครับ เราเรียกทับทิม
ทับทิมชาเขียว
ครับผม
บอกเลยว่าอินตอนที่เนี่ยนะคำโต
ครับ
เนื้อแน่นหอม ลูกตัวเรียกว่ารสชาติดีมากเลย อันนี้ก็เป็น เสี่ยวหลงเต่า ไม่ให้น้ำออกนะฮะในวิธีกินของตัวนี้อย่างเชฟทำนี่เรียกว่าฝีมือสุดๆเลยคือ
ครับ
น้ำไม่แตก
สิ่งสำคัญต้นตำรับก็คือต้องทำไม่เข้าตู้เย็นทำเสร็จนึ่งไปทำเสร็จนึ่งไป
เสี่ยวหลงเต่าซึ่งว่าบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆอันนี้กินต้องกินทั้งน้ำเข้าในปากไปแตกในปาก คือต้องกินทั้งคำเลยถ้ากินเสี่ยวหลงเต่า
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
โอเคอันนี้มาแล้วทีเด็ด เรียกว่ากินแล้วก็ทำให้พละกำลังแข็งแรงโชคดี
ครับผม ครับ
นะฮะตัวนี้
ตัวนี้เป็นซุปใส
อ๋อซุปใสสำหรับ
คือ เวลาเราทานเนี่ยมันจะมีความเหนียวหนืดอยู่ในลำคอ เราก็ต้องซดซุปใสๆในล้างคออีกทีนึงทำมาจากซุปไก่แฮมยูนาน
ซึ่งบอกเลยว่าเชฟเขาตุ๋นไว้เรียบร้อยพอดีคำ อันนี้เป็นสุดยอดอาหารจีนอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นุ่มมากเลย
ถ้าเราตุ๋นมาแล้ว มันเป็น body อยู่มันไม่เละมันไม่ใสมันไม่ละลายถือว่าเป็นกระเพาะปลาชั้นดี
อวบอิ่มสวยอันนี้คือถึงชั้นดี
สวย ครับผม ครับผม
ไม่ใช่ว่าตุ๋นออกมาแล้วเละ
ใสๆเละๆเป็นเศษๆอันนั้นก็อีกราคาหนึ่ง
ครับแล้วเสร็จแล้วน้ำซุปตัวที่สองอันนี้ก็คือเห็นบอกว่าสำหรับล้างปาก
มันทำให้เกิด ชุ่มชื้นขึ้น
ใช่อร่อยมาก อันนี้ใช้ชื่อเป็นเมนูนกพิราบ
ในตำนาน
ในตำนานทำไม
ก็คือ ในตำนานกับเมืองว่าฮ่องกงเนี่ยเขาเป็นคนทำนกพิราบตัวนี้มาแล้วก็ทำมาตลอดใช้วิธีการต้มสมัยก่อนเนี่ยบ้านเรามีหลายหลายภัตตาคารเขาใช้นกไทย นกตัวนั้นก็เหมาะสำหรับที่ว่าทอดนึง
นกไทย อ๋อตัวเล็กๆที่
ครับผม
จิ้มแล้วกัดหัวกินนะ
ก็ นะครับ
นั่นนกไทยใช่ไหม
นั่นนกไทยก็อร่อยไปแบบนึงครับ
อันนี้เป็นนกฮ่องกง
อันนี้เป็นนกฮ่องกงครับ
ของร้านเชฟป้อมเนี่ยผมมาทีไรผมก็สั่งทุกครั้งสั่งนกสั่งอะไรแต่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากฮ่องกงลุงก็ขอในส่วนนี้ก่อนน้ำจิ้มที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเนี่ยก็จะมีเกลือ
ครับ
น้ำตาลมะนาวจบแต่ที่นี่เชฟมีน้ำจิ้มขิงอันนี้น้ำจิ้มเป็นพริกเผาเดี๋ยวเราก็กินแบบดั้งเดิมก่อนก็คือทุกทีไปไหนก็จะเป็น
น้ำ ครับ พริกเผาครับ
เนี่ยตัวจิ้มเกลือพริกไทย กิน เครื่องเทศจีนเข้าเนื้อ
ครับ
ตัวหนัง
ครับ
กรอบทานจากน้ำจิ้มตัวนี้ถือว่ามันหอมอ่ะอันนี้เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มไก่
ใช่ฮะ
ใส่ขิงใส่น้ำมันงาใส่ต้นหอมอันนี้เป็นของฮ่องกง นี่ครับได้ความหลากหลายของตัวอาหารและความดั้งเดิมของเขาซึ่งบอกเลยว่านกที่เนี่ยคุณมาแล้วคุณต้องสั่ง ตอนนี้ก็มาอีกเมนูหนึ่งแล้วเรียกว่าพิเศษเลยถ้าภัตตาคารธรรมดาก็จะเรียกเปลือกทอดแต่ที่นี่เขาใช้คำว่าเถ้าถ่านเป็นชาโค
เผือกทอดเฉยๆ เป็น ผสมกับปลาเผือกครับ
เอาไปทอด
ครับผม
แล้วตัวไส้ใน
มันจะเป็นฟอกากับทัฟเฟิลก็จะทานโดยที่มันจะมีแผ่นวุ้นรสชาติบ๊วยอยู่ทานกับมะเขือเทศสีแดงๆด้วย
ครับ แค่จับก็กรอบ นะฮะ ทานกับวุ้นมะเขือเทศแล้วก็เป็น
ครับผม
truffle butter นะฮะ กินเครื่องเคียงก่อน
แล้วก็ทานเผือกตาม
ข้างในก็เป็น โฟกาผสมทัฟเฟิลนะฮะ ดิมซำที่มหัศจรรย์มาก
ครับ
กรอบ ของตัวเผือกที่ใส่ charcoal แล้วข้างในเนี่ยทั้งโฟกาทั้งทัฟเฟิลระเบิดบึ้มบึ้มอยู่ในปากอร่อยมากครับเชฟอันนี้เมนูเด็ดๆของเชฟก็ออกมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นเป๋าฮื้อโฟกา
โฟกาสเต็กครับ
เดี๋ยวเราแยกชิ้นส่วนมาให้ดูกันชัดๆอันนี้เป็นเป๋าฮื้อ ที่ตุ๋นมาเรียบร้อยแล้วนุ่มนิ่ม ยิ่งสวรรค์ชั้นเจ็ด
มันเหมือนจะเหนียวแต่มันไม่เหนียว
ไม่เหนียวอร่อยมากเลยยิ่งเป็นตัวน้ำเกวี่ที่ราดนี้เราผสมผสานทั้งไทยทั้งจีนโอ้อร่อย อันนี้ก็เป็นโฟกา อันนี้เป็นผสมผสานอยู่ในทั้งอาหารยุโรปทั้งอาหารจีนเลย
ครับ ครับ
ถือว่าเด็ด อันนี้ก็เรียกว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะฮะอันนี้เขาเรียกหมูตรงปอหรือชาวบ้านที่เขาเรียกไอ้หมูพันปีอะไรครับ
วันนี้เสิร์ฟลุงอ้วนด้วยของแพงที่สุด
เนี่ยแพงที่สุดเลย
หมูสามชั้น <laughs> ตอนนี้จะ400แล้วโล
แพงที่สุด โอ้โหตอนนี้นะ
ครับผม
โคตรแพงเลยหมูสามชั้น เมนูนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นร้านอาหารจีนมันก็ไม่มีทุกร้านนะใช่ไหมฮะมันต้องเพราะกรรมวิธีในการทำของเขาเนี่ย มันต้องเสียเวลาเยอะต้องเป็นเชฟที่ว่าเก๋าจริงๆอ่ะถึงจะทำได้ออกมาได้อร่อยแบบนี้นะฮะอันนี้ที่พูดเนี่ยเพราะกินแล้ว ถึงได้บอกว่าอร่อยแบบนี้ไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าแม่งยังไม่ได้เข้าปากเลยว่าอร่อยแล้วคือของร้านเชฟป้อมเนี่ย ผมมากินบ่อยมาก เรียกว่าตั้งแต่เขาเปิดมาใหม่ๆเลยอ่ะฉะนั้นมาวันนี้เรามาแค่มาเล่าให้ฟัง แล้วเขาบอกว่าให้ทานคู่กับหมั่นโถทอด
ครับคือมันไม่หนักมาก
เนี่ยกินนิดเดียว เยี่ยมครับเยี่ยม แต่เราก็มาอีกเมนูนึงเป็นเมนูเส้นซึ่งเป็นของธรรมดาของร้านอาหารจีนเราตบท้ายด้วยข้าวผัดหรือเส้นอะไรแต่อันนี้มาเป็น เส้นหมี่ผัดซอส XO XO นี่เชฟ ทำเอง
ทำเองครับ
มาเรียกว่าซอส XO เนี่ยมันเป็นซอสมาตรฐานของอาหารจีนซึ่งแล้วแต่เชฟใครมีฝีมือในการปรุงสูตรออกมาสุดยอดจะรู้เลยว่าอร่อย เส้นหมี่นี่บอกว่าเป็นเส้นหมี่ฮ่องกง นะเส้นเล็กเหนียวนุ่ม วันนี้ลุงก็มาตบด้วยของหวาน
ครับผม
ซึ่งของหวานเนี่ยเป็นฝีมือของเชฟเองทั้งหมด
ใช่ฮะ
เดี๋ยวบอกก็ก่อนเลยปกติถ้าคุณมาทานที่นี่นะทุกคนจะได้ชิ้นนี้เครปมะม่วงแต่บางช่วงนี้ลุงมาถ่ายทำเนี่ยพอดีตรุษจีนก็เป็นซาลาเปาส้ม
ครับมันตัวนี้เนี่ยอยากให้ลงชิมไส้ของเขากับ
ฮะ
เปลือกของเขามันจะนิ่มมาก
ใช่ไส้เป็นไส้
ไส้ครีม orange
เป็น orange cream นะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเฉพาะตรุษจีนนะ
ครับผม
ฮะ อร่อยครับ อันนี้ก็เป็นเครปมะม่วง
ครับ
วันนี้ก็ได้ประสบการณ์เดิมๆที่บอกเดิมๆเพราะมากินประจำแต่บางคนยังไม่เคยมาที่ร้านเชฟป้อมลุงแนะนำครับถ้านึกถึงอาหารฮ่องกง รสชาติกลิ่นอายของความเป็นฮ่องกงนี่ ไม่พลาดกับมาเจอเชฟป้อมได้ที่นี่ทุกวันนะ
ชิมไปทั่วโลก